นานๆนะคะยังไงก็ช่วยกันด้วยนะคะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเนเจอร์กิฟต์คอนเฟิร์ม
คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักแรกเจอเพ้อครวญเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักแรกเจอเพ้อครวญเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ ยืนยันด้วยใจพัก รักแน่นหนัก ไม่แปรผัน รำพันเพลงรัก เป็นสื่อ วอนไมตรีตอบรัก ฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดี ก่อนจะสายไป รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรมเศร้าหมอง หวังเคียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน ยืนยันด้วยใจพัก รักแน่นหนัก ไม่แปรผัน รำพันเพลงรัก เป็นสื่อ วอนไมตรีตอบรัก ฉันคงไกล ใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดี ก่อนจะสายไป รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรมเศร้าหมอง หวังเคียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหลายคนจะทันกันไหมนะตอนที่วง Free Birds เขาโด่งดังมากๆนะคะนักร้องนำนั่นคือน้องชายแท้ๆของคุณประเสริฐพงษ์ธนานิกรหรือว่าพี่ระยะแห่งรถไฟดนตรีค่ะ ตอนนั้นโอ้โหหน้าตาถ้าเป็นยุคนี้บอกว่าหน้าสไตล์เกาหลีเลยนะแล้วก็ผมยาวๆด้วยดูแบบว่าโดนใจสาวๆสุดๆเลยนะคะแล้วก็ทำให้เพลงเนี่ยโด่งดังหลายเพลงโดยเฉพาะเพลงชื่อว่าคอยเพลงนี้ค่ะถูกนำกลับมาร้องใหม่โดยเพียวๆนะคะในอีกลีลาสไตล์หนึ่งที่น่ารักแล้วก็ เสียงของเธอนั้นก็เป็นเซ็กซี่เหมือนกับหน้าตาของเธอด้วยนะคะในช่วงเก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm ค่ะกับภารกิจเป๊ะสนับสนุนโดยกาแฟ Nature Gift เป็นภารกิจสำหรับผู้ที่ใส่ใจรูปร่างและสุขภาพค่ะได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมากมายจากผู้เข้าร่วมภารกิจทั้งหมดถึงห้าร้อยคนที่มาเข้าร่วมจากผู้สมัครกว่าหมื่นคนทีเดียวนะคะเพื่อจะให้มีสุขภาพและรูปร่างที่ดีขึ้นโดยภารกิจของเราเนี่ยจะเป็นกิจกรรมง่ายๆที่มี Nature Gift เป็นตัวช่วยตลอดระยะเวลา หกสิบ วันทำให้มีผู้ประสบความสำเร็จถึง หกสิบห้า คนทีเดียวได้ไป Exclusive Trip กับดร.กฤษดาค่ะซึ่งเป็นผู้คิดค้นกาแฟ Nature Gift ไปกันที่เกาหลีกระบี่และก็หัวหินด้วยนะคะเรียกว่าแฮปปี้กันตลอดโครงการค่ะตัวช่วยดีๆแบบนี้แหละไม่แปลกใจเลยนะคะที่ทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป๊ะค่ะพวกเขาทำได้คุณเองก็ทำได้เหมือนกันไม่น้อยหน้ากันนะคะภารกิจเป๊ะสนับสนุนโดยกาแฟ Nature Gift สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ Nature Gift Call Center ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ในช่วงนี้นะคะเก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift ค่ะ
เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
คอลลาเจน ไขปริศนาคุณค่าคอลลาเจน คอลลาเจนมีคุณค่าต่อร่างกายมนุษย์ยังไงบ้างคะ
คอลลาเจนเป็นสารที่มีคุณค่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความแข็งแรงของอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ช่วยให้โครงสร้างของร่างกายแข็งแรงและยืดหยุ่นดีช่วยให้ข้อต่อต่างๆขยับเคลื่อนไหวไปมาได้ไม่ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามของเซลล์ผิวหนังหรือความสวยงามของผิวพรรณผู้หญิงช่วยให้ผิวพรรณเกิดความชุ่มชื้นเสริมความเรียบตึงให้กับผิวหนังทำให้ผิวดูเรียบเนียนกระชับครับ
นี่คือคุณค่าของคอลลาเจนนะคะที่ทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็มีความกระชับด้วยนะคะมีความยืดหยุ่นดีเรียกว่าคนเราพออายุเยอะขึ้นเนี่ยผิวมันก็จะความยืดหยุ่นจะน้อยลงเขาเรียกว่าสปริงที่ผิวมันจะน้อยไงแทนที่ว่าพอเราจับปุ๊บมันก็จะมีความเด้งๆเนี่ยหน้ามันก็ไม่เด้งแล้วนะคะแต่คอลลาเจนนั้นมีส่วนที่จะคืนความสวยงามนะคะแล้วก็ความกระชับคืนสปริงให้กับผิวต้องว่าแบบนั้นแหละแล้วก็รวมถึงกระดูกข้อต่อต่างๆด้วยนะคะที่จะทำให้คุณเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ปวดด้วยคุณค่าของอาหารเสริมคอลลาเจนก็เลยได้รับความนิยมแพร่หลายกันไปทั่วโลกดีกว่าการที่เราป่วยแล้วต้องมาใช้ยาบำบัดในภายหลังเราป้องกันด้วยอาหารเสริมแบบนี้นะคะดีที่สุดเลยค่ะโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ฟ้าใสคอลลาเจนพลัสที่หลายคนยอมรับว่าเห็นผลดีทีเดียวนะคะช่วงนี้มีน้องใหม่ด้วยอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์อะโกลแคลเซียมพลัสค่ะเป็นแคลเซียมที่เพิ่มวิตามินซีเข้าไปให้คุณด้วยนะแล้วก็เพิ่มวิตามิน บี หก และธาตุต่างๆอีกด้วยค่ะจะช่วยให้กระดูกคุณแข็งแรงมากขึ้นส่งผลดีต่อการสร้างกระดูกฟันเส้นผมและก็ผิวหนังนะคะและก็ที่สำคัญก็คือเขาก็จะมี สิ่งอื่นๆนะคะเพิ่มเติมเข้ามาเป็นแร่ธาตุที่สำคัญอย่างเช่นโพแทสเซียมเป็นต้นช่วยควบคุมกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจและก็หลอดเลือดให้เป็นปกติมีแมกนีเซียมค่ะเสริมสร้างให้กระดูกและก็ฟันแข็งแรงและก็ยังช่วยสร้างวิตามินดีในรูปแบบที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เพราะฉะนั้นอะโกลแคลเซียมพลัสนอกจากว่าจะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนทำให้ฟันกระดูกข้อแข็งแรงแล้วนะคะยังช่วยป้องกันโรคหัวใจเสริมกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงป้องกันหลอดเลือดอุดตันลดความดันโลหิตได้และก็ป้องกันโรคความจำเสื่อมเสริมการทำงานของระบบประสาทป้องกันโรคภูมิแพ้เสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะและก็ยังช่วยให้ระบบเอนไซม์กว่าสามร้อยชนิดทำงานได้เป็นปกติเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ตอนนี้กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะถ้าคุณสนใจนะคะอยากจะทดลองด้วยตัวของคุณเองช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะจากเบอร์ call center ของ ดี เจ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะถ้าซื้อควบคู่ไปกับผลิตภัณฑ์ฟ้าใสคอลลาเจนพลัสก็มีราคาโปรโมชั่นให้เช่นเดียวกันค่ะพักสักครู่นะคะช่วงหน้าได้เวลาจี๊ดจี๊ดกันแล้วค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
จะสูงจะต่ำอยู่ที่เราทำตัว จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราทำ
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม